สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyroGaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมาพูดเกี่ยวกับเกมออนไลน์นะครับหน้าใหม่นะครับ ที่มาแรงที่สุดในปี 2022 นะครับก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ใกล้จะส่งท้ายปี 2022 หรือว่า 2565 ของเราแล้วนั่นเองนะครับนัทก็น่าจะได้ทำการเหมือนกับจัดอันดับนะครับหลายๆเกมนะครับ วันนี้นะครับก็เริ่มจากเกมที่ถือว่าเราคุ้นเคยกันดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เดือน 2 เลยเป็นเวลาที่นานมากๆนะครับ ถ้านับตอนนี้แล้วก็อีกประมาณเดือนหน้าก็น่าจะครบ 10 เดือนแล้วนะครับ ก็ใกล้ๆปีหนึ่งแล้วสำหรับเกมตัวนี้ที่เปิดขึ้นนะครับ จะเป็นเกมอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือเกม Lost Ark นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่า Lost Ark นะครับจะเปิดตัวไปแล้วนะครับของทางเกาหลีนะครับเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าพอ Amazon เนี่ยได้เป็น Publisher หรือว่าเป็นผู้จัดจำหน่ายเกม Lost Ark นะครับเคียงคู่กับ Smilegate นะครับถือได้ว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยก็ว่าได้นะครับน่าจะประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้วของเกมใน Steam ณปีนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่มีจำนวนผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดมากที่สุดนะครับแซงหน้าหรือว่ามากกว่า Elden Ring ด้วยนะครับจะว่าแซงหน้าก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Elden Ring เนี่ยมาทีหลัง Lost Ark เนาะประมาณนั้นนะครับ มาทีหลัง Lost Ark ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะถ้านัดไม่มั่นใจนะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผู้เล่นสูงสุดพร้อมกันของตัวเกม Lost Ark เนี่ย 1.3 กว่าๆเกิด 1.4 ล้านเลยนะครับ ทั่วโลกนะครับ เพื่อนๆคิดดูนะครับ อันนี้นัดไม่มั่นใจว่ามันนับจำนวนของคนที่มุดไปเล่นก็คืออย่าง <laughs> ชาวต่างด้าวอย่างเราไหมก็คือเซิร์ฟเวอร์ C นั่นเองครับนัดไม่มั่นใจว่ามันนับหรือเปล่าแต่นัดคิดว่ามันน่าจะนับนะครับ แล้วก็ตอนนั้นนะครับ 1.3 กว่าๆล้านเนี่ยแทบจะเป็นผู้เล่นนะครับ 80-90% เลยนะครับที่เป็นผู้เล่นจริงๆนะบอทมีน้อยมากนะครับณตอนนั้นนะต้องยอมรับว่า Lost Ark เป็นเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า phenomenon นะครับภาษาไทยก็คือเหมือนกับเป็นปรากฏการณ์เลยอย่างที่นัทบอกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่มันเปิดไปแล้วนะครับในเกาหลีนะครับแต่มันเป็นเกมที่ถือว่าเป็นกระแสอะไรที่ดีมากๆนะครับอ่ะเรามาพูดเกี่ยวกับตัวเกม Lost Ark กันคร่าวๆดีกว่านะครับเรื่องนี้เพื่อนๆหลายคนที่เล่น Lost Ark ก็น่าจะได้ยินที่นัทพูดในไลฟ์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับว่า Lost Ark เนี่ยในมุมมองแรกก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับ เรามักจะคิดว่าหลังถ้าเพื่อนๆไม่เคยเล่นเกมแนว Diablo หรือว่าไม่เคยเล่นเกมแนวเหมือนกับพวก Western RPG หรือไม่รู้จัก Lost Ark มาก่อนเพื่อนๆจะคิดว่าเกม Lost Ark เนี่ยเป็นเกมแนวแบบ MMORPG ก็คือเป็นแนว Open World ก็คล้ายๆกับ Black Desert Online ก็คือเพื่อนๆเดินไปไหน มีเมืองหลัก มีเมืองประจำเพื่อนๆเดินไปไหน มีการซื้อขายขายของไปเจอกันนู่นนี่นั่น ครึ่งหนึ่งถูกครึ่งหนึ่งแล้วก็ผิดครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับ Lost Ark เนี่ยเป็นเกมแนว Open World เราเจอผู้เล่นก็จริงแต่จะแบ่งเป็น Channel ก็คือจะไม่ได้แบบเหมือนกับเป็นหัวเมืองใหญ่ และไม่มีเมืองหลักเมืองใดเมืองหนึ่งที่แบบทำการซื้อของกันแบบเหมือนกับตัวต่อตัว หรือว่าเหมือนใน Ragnarok ที่แบบเฮ้ยเปิดร้านขายของไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ จะเป็นการขายผ่าน Auction House แล้วก็เป็นตลาดกลางมากกว่านะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในเมืองเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูคึกคืนเวอร์วังอะไรเท่ากับเกมอื่นๆนะครับยกตัวอย่างอย่าง Ragnarok หรือว่า World of Warcraft หรือ Final Fantasy นั่นเองนะถ้าเปรียบเทียบกับเกม MMORPG ฟอร์มยักษ์นะครับ แต่ Lost Ark เนี่ยจะเน้นไปที่ Action หรือเราเรียกว่า ARPG นั่นเองนะครับ ก็คือ เขาต้องเรียกว่า AORPG นะครับ ก็คือ Action Open World RPG นั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ เป็นเกมโฟกัสไปที่ Action ก็คือ Top Down เหมือนกับเกมแนวที่เราเล่นเป็นเหมือนกับ Infinite Dungeon Grinding อย่างเช่น Diablo PoE อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ แต่คำว่า Infinite ของ Lost Ark เนี่ยจะเป็นเหมือนกับการฟาร์มที่ Infinite และมีการ fail ในการตีบวกเพื่อที่จะอัปเกรดของเพื่อนๆนะครับ ไม่เหมือนกับเกมที่เหมือนกับ Full Loot หรือว่าแบบเหมือน Dungeon Crawler ที่แบบเพื่อนๆสามารถที่จะแบบเอ้ยได้ของใหม่มาแล้วก็เหมือนกับอัปเกรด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 ไปเรื่อยอันนี้นัดไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับเกมพวกแนว Diablo นะครับ อันนี้นัดพูดยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างเช่นของที่เพื่อนๆ drop มานะครับก็อาจจะไม่ได้แบบดีเสมอไปต่อให้คุณภาพมันอัปเกรด เพราะว่ามันยังมีเหมือนกับความเป็น gacha นะครับของแนวเกมเกาหลีอยู่ก็คือเหมือนกับมี stat sub-stat skill นู่นนี่นั่นมีเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอ่ะ อันนี้นัดพูดเกี่ยวกับตัวเกมเยอะไปละอ่ะเรามาพูดเกี่ยวกับคร่าวๆอย่างที่นัดบอกว่ามันเป็นเกมโฟกัสไปที่ action นะครับก็คือเป็น Combat Gameplay ซึ่งเป็นจุดเด่นและ Lost Ark นะครับทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นัดเคยพูดไปในไลฟ์แล้วนะครับว่าเกม Lost Ark เนี่ยต่อให้มันเปิดมาแล้วประมาณ 4-5 ปีในเกาหลี แต่มัน ahead of time ก็คือมันก้าวหน้ากว่าเกมอื่นๆไปมากนะครับ ถ้าจะให้นัดเปรียบเทียบกับเกมออนไลน์ที่นัดเคยเล่นนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นเยอะอย่างเช่น Final Fantasy นะครับ นัดไม่เคยเล่นใน raid แต่นัดเก็บเลเวลนะครับ เกม Final Fantasy เนี่ยมีจุดเด่นเรื่อง Community แล้วก็เกี่ยวกับ Patch แล้วก็เกี่ยวกับ gameplay ที่ดีมากๆ ถูกต้องไหมครับ แต่จุดอ่อนของ Final Fantasy ก็คือจะเป็น Combat นั่นเองนะครับ เพราะว่า Combat ของ Final Fantasy เนี่ยยังเป็นแบบเก่าอยู่ ซึ่ง จะมีการพัฒนาแน่นอนในปีต่อไปนะครับ เราก็ต้องรอดูว่า Combat Revamp ของ Final Fantasy จะเป็นยังไงนะครับ แต่เรากลับมาพูดเกี่ยวกับ Lost Ark ดีกว่า Lost Ark เนี่ยมีจุดเด่นที่ ถือว่าสามารถที่จะเข้าแทรกตลาด MMORPG ได้เยอะ หรือว่าเกมพวกแนว Get Level ได้เยอะเลย ได้แบบถูกจุดพอดี เพราะว่า World of Warcraft นะครับก็เป็น Tab Target Final Fantasy ก็เป็น Tab Target ซึ่ง Action เนี่ยมันไม่ Combat Gameplay มันไม่สามารถที่จะเทียบเคียง Lost Ark ได้อยู่แล้ว แต่ประเด็นมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ต่อให้มันจะเป็นคนละ Combat Gameplay กัน แต่จุดที่ Lost Ark สามารถที่จะดึงผู้เล่นต่อให้เป็นผู้เล่นหน้าเก่า ผู้เล่นหน้าใหม่ ผู้เล่นเคยเล่นเกม แนวเหมือนกับ Diablo มาก่อนหรือเปล่า PoE มาก่อนหรือเปล่า ไม่จำเป็นเลยครับ เพราะว่า Action Gameplay ของ Lost Ark ครับ โดยส่วนตัวของนัทนะ เป็นอะไรที่ fulfilling มากก็คือเพื่อนๆรู้สึกได้เลยว่า skill ทุก skill ที่เพื่อนๆกดไปของ Lost Ark มันใช่เพื่อนๆกดเนี่ย skill มันแรงแน่นอน เพื่อนๆกด skill นี้เพื่อนๆรู้สึกได้ถึงพลังงานของ skill 8 skill ที่เพื่อนๆเลือกมาได้แน่นอนนะครับ และยังไม่พอนะครับ การ combo ของ skill ก็มีในบางคลาสการหลาย ๆ อย่างการที่ทำ chain combo ในการเหมือนทำ combo ต้องตีหน้าตีหลังนู่นนี่นั่น มีอะไรเยอะแยะมากมายที่ทำให้ Combat Gameplay ของ Lost Ark นะครับ เล่นยังไงก็ไม่มีทางเบื่อเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ในมุมมองของนัทนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Combat Gameplay ยังไง Lost Ark อันดับหนึ่งแน่นอน และจะพูดถึงเกี่ยวกับ Raid Boss หรือ Legion Raid หรือว่า Raid ต่างๆของ Lost Ark ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Legion Raid ของ Lost Ark นะครับถือว่าเป็นจุดเด่นมาก ๆ เลยนะครับ ด้วยความยากแล้วก็การร่วมมือกันและยังไม่พอยังมีmechanic ต่างๆ ที่ผสมผสานของเกมเหมือนกับเกม MMORPG เก่า แล้วก็เกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่า Combat ใหม่ด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับฝึก reflection ของเพื่อนๆหรือว่าแบบ reflex เออไม่ใช่ reflection reflex ของเพื่อนความไวนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ มันเป็นการผสมผสานหลาย ๆ เกม หลาย ๆ จุดเด่นของหลาย ๆ เกมเข้าด้วยกันนะครับ มันไม่จำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องจำเหมือนกับ pattern อะไรมากเกินไป แต่เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ไหวพริบผสมผสานกับการจำ pattern แล้วก็ reflex ของเพื่อนๆในการที่จะหลบ skill ทำ damage นู่นนี่นั่นนะครับ ถือว่า Combat Gameplay เป็นอะไรที่ engaging ก็คือเพื่อนๆไม่สามารถที่จะ AFK หรือว่าปล่อย Auto Pilot ในการเล่นได้มากเลย แล้วก็ความยากมันก็เพิ่มระดับระดับระดับขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ความสนุกในการเล่นก็คือการร่วมมือกันนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อดีคร่าวๆ และเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับคนถึงเล่น Lost Ark อันนี้มุมมองทั่วไปเนาะ ถ้าพูดในมุมมองของ casual นะครับ นัดมองว่า Lost Ark ในช่วงแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ดีแบบดีมากๆ ดีมากๆ ดีมากๆ ในมุมมองนัดก็คือ จะบอกว่ายังไงดี คือ เพื่อนๆจำ first experience หรือว่าประสบการณ์แรกของเพื่อนๆได้ไหมครับ หลังจากเล่น เราไม่ได้โฟกัสไปที่การฆ่าบอส เราไม่ได้โฟกัสไปที่การฟาร์มเกียร์เลย แต่เพื่อนๆโฟกัสไปที่คอนเทนต์ของเกมจริงๆ ซึ่งถ้าจะให้นะบอกว่า เกมที่มีคอนเทนต์ดีที่สุดในปีที่ผ่านมาปี 2022 เกมออนไลน์นะ 100 ถึง 200 300 400 ชั่วโมงแรกนะครับ hands down ยังไงก็ต้องเป็น Lost Ark เพื่อนๆลองนึกนะครับ 200 ชั่วโมงแรกในการที่เพื่อนๆเล่น Lost Ark เพื่อนๆไม่เคยรู้สึกเบื่อเลย เพื่อนๆอยากจะเล่นเกมนี้ 24 ชั่วโมง 7 วันเดือนหนึ่งเพื่อนๆไม่อยากจะ log out จากเกมนี้เลยถูกต้องไหมครับ ถ้าเราไม่นับเวลา kill time นะ เพราะว่ามันมีคอนเทนต์อันที่แปลกใหม่เกาะใหม่ทุกอย่าง การเดินเรือการอัปเกรดของของใหม่บอสใหม่นู่นนี่นั่น quest ใหม่ๆ ทุกอย่างเป็นอะไรที่สุดยอด ทุกอย่างมันเป็น linear ที่เพิ่มความ peak ไปได้แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับ อันนี้คือแนวของ casual player นะครับ นัดคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่แบบcapitalize หรือว่าเป็นจุดที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นได้สูงสุดถึง 1.3 ล้านคนกันเลยทีเดียวนั่นเองครับ อันนี้เป็นจุดเด่นนะอ่ะ เราพูดถึงจุดเด่นไปแล้วใช่ไหมครับ สำหรับ part ต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับข้อเสียของ Lost Ark ดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไป ยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้านัดพูดมีอะไรผิดพลาดไป สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ พบกัน part 2นะครับสำหรับข้อเสียของ Lost Ark นะครับผม